I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ คิดกันไปเอง แม็กโทมิเนยืนยันไม่เคยเล่นเป็นกองหน้าให้กับแมนยู สกอตแม็กโทมิเนกองกลางของ Manchester United ได้ออกมาทำการยืนยันว่า ตัวเขาเองไม่เคยลงเล่นเป็นกองหน้ามาก่อน แม้ว่าแสดงถึงสัญชาตญาณเพชฌฆาตหน้าปากประตูด้วยการเหมาสองตุงในช่วงทดเวลาบาดเจ็บให้กับปีศาจแดงพลิกเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดมาด้วยสกอร์2-1 และมีการเรียกร้องจากแฟนบอลให้แม็กโทมิเนลงเล่นในตำแหน่งกองหน้า เนื่องจากเคยมีวิดีโอเก่าๆ ที่เขาเคยสวมหมายเลข 9 ในช่วงที่ยังเล่นให้กับอะคาเดมี่ของสโมสร อย่างไรก็ตามดาวเตะวัย 26 ปี ยืนยันว่ามันไม่เคยเป็นบทบาทธรรมชาติของเขาเลย โดยแม็กโทมิเนอธิบายกับ MUTV ว่าตัวเขาแค่พยายามตื่นตัวเมื่ออยู่ในกรอบเขตโทษเสมอ และต้องไวกับมัน อย่าอยู่กับที่มันคือกุญแจสำคัญ เมื่อใดก็ตามที่มีโอกาสลุ้นทำประตูขึ้นมา คุณต้องทำมันให้ได้ ผมคิดแบบนั้นมาโดยตลอด หลายคนมักจะพูดว่าผมเล่นเป็นกองหน้าตั้งแต่เด็ก แต่ความจริงแล้วผมไม่เคยเล่นเป็นกองหน้าเลย ผมเคยได้เล่น 2 เกมในตำแหน่งนั้น สมัยวอร์เรนจอย อดีตโค้ชทีมสำรอง เพราะตอนนั้นเราไม่มีกองหน้า ดังนั้นทุกครั้งที่ผมยิงประตูได้ ผู้คนมักจะพูดว่าผมเคยเป็นกองหน้า นั่นคือสาเหตุ ผมไม่เคยเป็นกองหน้ามาก่อนนะ ผมเป็นผู้เล่นตำแหน่งกองกลางหมายเลข 8 มาโดยตลอด ดังนั้นมันตลกดีเมื่อคุณได้ยินเรื่องแบบนั้น สกอตแม็กโทมิเนกล่าว ดูแล้วหน่วยก้านได้นะครับสำหรับสกอตแม็กโทมิเนถ้าเจ้าตัวเปิดใจลองเล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า ก็อาจจะมีอนาคตกลับมาสดใสอีกครั้งกับทีมปีศาจแดงก็เป็นได้นะครับ ใครจะไปรู้ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับริชาร์ดอาร์โนยันกรีนวูดปล่อยยืมชุบตัวรอดราม่าซาริชาร์ดอาร์โน CEO ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผยว่าเป็นคนตัดสินใจเองนะครับในการส่งลูกหม้อจอมเฉาเมสันกรีนวูดไปเล่นแบบยืมตัวให้กับเกตาเฟ่ตลอดฤดูกาล 2023-2024 เอง โดยเชื่อว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดแก่ทุกฝ่ายเพื่อกระแสต่อต้านนักเตะซาลง ตัวของนักเตะเองก็จะได้คืนสังกัดปีศาจแดงได้ โดยในหลักการเมสันกรีนวูดยังคงติดสัญญาอยู่กับแมนยูไนเต็ดอยู่นะครับ จึงถือว่าในการไปเล่นในลาลิก้าสเปนเจตนาเพื่อเรียกจังหวะจากคนในการกลับคืนมาสู่ทีมปีศาจแดงในอนาคต หลังจากห่างหายเกือบ 2 ปีนะครับ เพราะเขาถูกกล่าวหาคดีทำร้ายร่างกายแฟนสาว โดยภาพรวมของเมสันกรีนวูดในตอนนี้ลงเล่น 5 นัดทำได้ 1 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ถือว่าเป็นไปได้สวยนะครับ และยังคงเป็นตัวหลักให้กับเกตาเฟ่อย่างต่อเนื่อง ซึ่งริชาร์ดอาร์โนหวังว่าในอนาคตเมื่อดราม่าลดลงแล้ว ดาวเตะวัย 22 ปีคงได้รับโอกาสในการกลับคืนมาสู่ทีมปีศาจแดงอีกครั้ง ริชาร์ดอาร์โนให้สัมภาษณ์ว่ากรณีของเมสันกรีนวูดผมค่อนข้างมั่นใจว่าพวกคุณสามารถซาบซึ้งกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้มันคือเรื่องยากลำบากและสถานการณ์ค่อนข้างซับซ้อนริชาร์ดอาร์โนให้สัมภาษณ์ในงานแฟนฟอรัมในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเรามีการตั้งทีมสืบสวนรายละเอียดเรื่องที่เกิดขึ้นมาหลายเดือนพิจารณาทุกหลักฐานที่หามาได้จากสิ่งที่เราได้มานั้นมีชิ้นสำคัญซึ่งยังไม่เคยเปิดเผยต่อสาธารณะตัวผมจึงอาศัยอำนาจเด็ดขาดในฐานะ CEO ของทีมเลือกว่าเส้นทางอาชีพของเมสันกรีนวูดควรไปเริ่มใหม่ที่ไหนสักแห่งก็จริงอยู่ว่ากว่าผมจะตัดสินใจได้นั้นกินเวลานานแต่ก็เชื่อว่าเราได้เลือกทางเลือกที่เหมาะสมต่อทุกฝ่ายแล้วอย่างไรก็ตามผมสามารถให้ความมั่นใจแก่ทุกคนว่าในสโมสรพร้อมรับฟังความคิดเห็นเสียงวิจารณ์และเรียนรู้ว่าจะเอาอย่างไรเพื่อสามารถเดินหน้าต่อเรายังได้ประยุกต์บทเรียนนั้นมารับมือกรณีของแอนโทนียกตัวอย่างเช่นไปปรึกษาทีมแมนยูไนเต็ดทีมหญิงเพื่อขอความเห็นต่อกรณีทำร้ายร่างกายแฟนสาวพิจารณาประกอบการตัดสินใจกระแสตอบรับจากแฟนบอลเคตาเฟ่ถือว่าปลื้มเมสันกรีนวูดเลยทีเดียวเนื่องจากกระแสต่อต้านที่สเปนไม่แรงเท่าในอังกฤษและเมื่อกระแสต่อต้านในอังกฤษลดลงเราจะทำการดึงเมสันกรีนวูดกลับคืนมาสู่ทีมริชาร์ดอาร์โนกล่าวก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากเลยนะครับสำหรับแฟนปีศาจแดงในข่าวนี้ฤดูกาลหน้าเราอาจจะได้เห็นเจ้าหนูไม้เขียวกลับมาวาดลวดลายในลังโอลด์แทฟฟอร์ดก็เป็นได้นะครับก็หวังว่าในฤดูกาลนี้เจ้าหนูไม้เขียวจะสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีกับเคตาเฟ่และกลับมาระเบิดฟอร์มให้กับปีศาจแดงได้อีกครั้งแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงนะครับคิดว่าอย่างไรกับกรณีของเมสันกรีนวูดควรดึงกลับมาร่วมทีมในฤดูกาลหน้าหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแฟนแมนยูผวาไหมหรือซีดยัสซิมสอบเปลี่ยนใจซื้อทีมดังเซเรียอาอิตาลีสื่อเมืองมักกะโรนีได้ปูดข่าวว่าซีดยัสซิมบินฮามัดอันธานีเริ่มหมดความอดทนกับการติดต่อซื้อทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วซึ่งยืดเยื้อมานานจนเกือบครบ1 ปีแล้วนะครับในตอนนี้และแสดงท่าหวังหวนไปเจรจาเทคโอเวอร์อินเตอร์มิลานแทนเนื่องจากเจ้าของทีมงูใหญ่อินเตอร์มิลานประสบกับปัญหาในการชำระเงินกู้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศขายสโมสรอย่างเป็นทางการมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีก่อนแต่ผ่านมาถึงขนาดนี้การเทคโอเวอร์ไม่มีความชัดเจนเลยแม้แต่น้อยนอกจากข่าวลือที่ผุดออกมาเป็นระยะและถูกพิสูจน์ให้เห็นว่าไม่เป็นความจริงกระทั่งล่าสุดเมื่อสัปดาห์ก่อนบูมเบิร์กสำนักข่าวชื่อดังได้รายงานว่าเซอร์จิมเรดคลิฟมีโอกาสเป็นเจ้าของทีมคนใหม่ปีศาจแดงมากที่สุดแม้สื่อหลายสำนักจะยังปักใจเชื่อเหมือนเดิมว่าซีดยัสซิมแห่งกาตาร์ยื่นข้อเสนอที่ดีกว่ามหาเศรษฐีชาวผู้ดีอย่างไรก็ตามกัสเซลตาเดลโรสปอร์ตสื่อชื่อดังของอิตาลีได้รายงานเมื่อวันที่ 14 ตุลาคมว่าซีดยัสซิมบินฮามัดอันธานีเริ่มคิดถึงการเทคโอเวอร์สโมสรอื่นแทนแมนยูไนเต็ดแล้วเนื่องจากตระกูลเกลเซอร์เจ้าของทีมปีศาจแดงชาวอเมริกันปล่อยให้การแข่งขันค้างเติ่มานานอย่างน่าสงสัยโดยตอนนี้ซิดยัสซิมหันไปแสดงความสนใจในการซื้ออินเตอร์มิลานที่กำลังประสบปัญหาทางด้านการเงินโดยสื่อเมืองมักกะโรนีเผยว่า สตีเวนจางเจ้าของทีมงูใหญ่วัย 31 ปี ซึ่งสร้างชื่อเป็นประธานสโมสรฟุตบอลอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์เมื่อปี 2018 กำลังเผชิญกับการหาเงินมาจ่ายเงินกู้ ซึ่งถูกกำหนดเส้นตายเอาไว้ในเดือนพฤษภาคมปี 2024 และเขาได้ทำการว่าจ้างเลนกรุ๊ปมองหาผู้ต้องการซื้อสโมสร ต่อกรณีดังกล่าวนะครับมีการระบุว่านักธุรกิจชาวจีน ต้องการรับทรัพย์ก้อนโตจำนวน 1,000 ล้านปอนด์จากที่เขากำหนดมูลค่าอินเตอร์มิลานเอาไว้ แต่เป็นเม็ดเงินที่ซิดยัสซิมมองว่าสูงเกินกว่าที่เขายินดีจ่าย จึงทำให้ทั้งสองฝ่ายกำลังเจรจากันอย่างต่อเนื่องสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดริชาร์ดอาร์โน CEO ของโอลด์แทฟฟอร์ดได้เปิดปากชี้แจงถึงสถานการณ์ล่าสุดของการเทคโอเวอร์สโมสรเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า ทั้งหมดที่ผมสามารถพูดได้ในตอนนี้คือการทำงานยังคงดำเนินการอยู่ซีดยัสซิมยังอยู่ในการเทคโอเวอร์ของปีศาจแดงอย่างแน่นอน ถ้าหากสุดท้ายแล้วซีดยัสซิมบินฮามัดอันธานีไปเทคโอเวอร์งูใหญ่อินเตอร์มิลาน งานนี้ก็ไม่ต้องโทษใครเลยนะครับ ต้องโทษตระกูลเกลเซอร์เต็มๆที่ไม่ยอมขายทีมสักทีจนทำให้ท่านซีดยัสซิมเลี้ยวไปเทคโอเวอร์สโมสรอื่น ถ้าจบแบบนี้จริงๆ น่าจะมีการลุกฮือของกลุ่มแฟนๆเรดอาร์มี่อย่างแน่นอน และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่ 15 ตุลาคม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินกราบ สวัสดีครับ
In my whip, baby, let's ride. We ain't gonna stop at a red light. And I'ma take shots like a Tech 9. <laughs> It's gonna get live. Here we go, it's about to go down. Let me know.